เมื่อวานนี้เราคุยเรื่อง โครงการ อบรมอาสาตำรวจคนจีน ที่ มหาวิทยาลัยสยามใช่ไหมที่ตอนนี้หาข้อสรุปไม่ได้ว่าตกลงว่า สยามเขาอบรมป่ะใครเป็นเจ้าของเกี่ยวข้องยังไงยังยังไม่ชัดอะโยนไปโยนมา ตำรวจก็บอกว่าก็ ก็ได้รับความร่วมมือไปเป็นวิทยากรไม่ใช่วิทยากรฮะให้คำปรึกษา อ่าเนี่ยนะฮะแต่ว่ามีลายเซ็นในใบประกาศด้วยนะ ตอนนี้ก็ เห็นว่าทาง ทั้งทางตำรวจทั้งทาง มหาวิทยาลัยกระทรวงอวนะฮะแล้วก็ กำลังจะหาคำตอบให้เร็วที่สุดเพราะว่า มันต้องมีคนพูดโกหกอ่ะ หรือพูดความจริงไม่หมดจากเรื่องที่เกิดขึ้น อับอึ้งอับอึ้งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเรื่องนี้ไม่ยากนะเอาจริงๆไม่ยากหรอก แต่ว่าไอ้เรื่องนี้แหละไอ้เรื่อง อบรมอาสาสมัครตำรวจจีน เป็นข่าวอยู่วันหนึ่ง ยังต้องทำการบ้านต่อนะว่าเกิดอะไรขึ้น ข้อเท็จจริงเป็นยังไง โอ้วันนี้ก็มีเรื่องตามมานะฮะ หลายเรื่องกันนะ ยกตัวอย่างวันนี้มีเรื่องของ อ่า เพจของบิ๊กเกียน เพจของบิ๊กเกียนเนี่ยเขาไปเปิดประเด็นนี้นะครับ เป็นคลิปของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นนักร้องฮะ มาสอนร้องเพลงอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ มักจะไปอบรมหลักสูตรนู้นหลักสูตรนี้นะของทางราชการ คือ คนคนที่ชอบอบรมเพราะมันดูแบบหนึ่งรู้จักคนใช่ไหม เพราะว่าอบรมแต่ละหลักสูตรเนี่ยมันมีคนดังๆคน วงการ ต่างๆมาเรียนนะ ก็เป็น connection แล้วก็ไปเรียนก็ไปอบรมกัน นะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า ไปอบรมนี้เลยครับไปปล่อยคลิปนะฮะ อบรม สมาคมกำลังสำรองรักษาดินแดง ดินแดนก็ขออภัยสมาคม กำลังสำรองรักษาดินแดนนะฮะในหลักสูตรว่า ผู้กำกับ กำลัง ขออภัยฮะผู้กำกับกำลังสำรองรักษาดินแดน แล้วเธอก็มีป้ายชื่อนะ <laughs> ว่า ผู้กำกับตรีเป็นผู้กำกับตรีเลยนะ ใส่ชุดนี่เต็มเครื่องแบบแล้วถ้าดูในภาพเห็นเป็นทหารเต็มเครื่องแบบ มีขึ้นประดับเครื่องหมายผู้สำเร็จการอบรม นะฮะรุ่นสามสิบสี่ ที่ห้อง จุดๆๆที่สโมสรทหารบกวิภาวดี ตรงดินแดงฮะที่นี่เป็น ที่ของกองทัพบกแต่เขาก็ให้ใช้สถานที่ในการเช่าจัดกิจกรรมต่างๆด้วยนะฮะมันก็ดูแบบเออเป็นงานทหารนะครับ ทีนี้พอไปดูในคลิปเนี่ย ป้ายหลังเวทีครับเขียนว่า สมาคมกำลังสำรองรักษาดินแดนไทย นะฮะ ก็มีการไป หาย้อนหลังกันปรากฏว่าเฮ้ยจริง อบรมจริงฮะเป็นของจริงนะที่ผู้หญิงชาวจีนไปโพสต์เนี่ยว่าเธออบรมมีชุดทหารพร้อมรับประกาศ เอ่อเสียบัตรอะไรเงี้ยนะ มีจริง แล้วก็ไปรื้อดูปรากฏว่าหลักสูตรนี้เนี่ย เขา เขาบอกว่า ต้องค่าสมัครคนละ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท คุณสมบัตินี่เป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้อายุไม่ต่ำกว่าสามสิบปีเป็นเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารระดับสูงขององค์กร เอาละสิ เอาละสิ หน่วยงานชัดเจน นะฮะ ปรากฏว่า เมื่อวานเป็นเรื่องตำรวจใช่ไหมวันนี้เป็นเรื่องของทหาร นะฮะ พอเจออย่างนี้เนี่ย ทางกองทัพบก อยู่นิ่งไม่ได้ครับ ก็ไปดูแล้วบอกว่างี้ กองทัพบกบอกว่าการอบรมเนี่ยเป็นของสมาคมกำลังสำรองรักษาดินแดน จริง จริง แต่ว่าสมาคมนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทหารนะ เป็นสมาคมที่ จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทย คือทหารนี่ขึ้นกับกลาโหมนะสมาคมที่ชื่อคล้ายๆทหารเนี่ย จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยมีการอบรมจริง แต่ว่าพูดง่ายว่าชื่อมันพ้อง ชื่อมันคล้าย นะฮะกับหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนกองทัพบก คนก็เลยคิดเป็นของทหาร เอา เฮ้ย <laughs> อบรมจริงฮะสมาคมมีจริงครับ แต่เราไม่ใช่ของทหารนู่นน่ะ ปรากฏว่านักข่าวก็ไปถาม หน่วยงานที่ว่านี่ เขาบอกว่าเออ มีมีครับมีมีอบรมจริงนะแต่ไม่ยอมตอบว่าอบรมให้ต่างชาติหรือเปล่า เอ้า กลายเป็นเรื่องเลย มันมีอย่างนี้เยอะครับ แล้วก็ ตอนนี้เขาบอกว่ามันมีคนที่คล้ายๆทำตัวเป็น เอเย่นต์น่ะ เอเย่นต์น่ะ เอาคนจีนเนี่ยเข้าไปเรียนหลักสูตรโน้นหลักสูตรนี้เก็บตังค์ แล้วคนนี้กว้างขวาง นะคนนี้เขาตั้งชื่อตัวเองว่า ผู้พันติ๊ก เป็นชาวจีนจริงๆชื่อ ลีหมิง นะชอบติดป้ายเครื่องแบบทหารด้วยนะ แล้วเวลาอบรมที่ไหนเนี่ยหลักสูตร ก็มักจะไปโผล่ แล้วก็เวลามีงานพิธีอะไรที่แบบเป็นทางการอ่ะต้องแต่งชุด มียศ หรือบางครั้งก็ต้องแต่ง ชุดอะไรเงี้ยราชการเงี้ยก็ไปนะไปทุกที่เลยนะ คือแกก็ตีเนียนอ่ะ คนก็คิดว่าคนนี้มันมียศจริงเป็นข้าราชการจริงนะกว้างกว้างขวางจริงปรากฏว่าสืบไปสืบมา ลีหมิงเขาเนี่ย เป็น นัก ธุรกิจอสังหาแล้วก็ มีอาชีพเป็นนี่แหละเอเย่น รับคนไปเรียน เฮ้ย ทุกวันนี้ประเทศไทยมันง่ายอย่างนี้เหรอ ไม่มีการตรวจสอบเหรอ หรือว่าหลักสูตรที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นหลักสูตรทำมาหากินโดยเฉพาะหรือเปล่า รองรับคนจีนและคนต่างชาติเข้าเรียนหรือเปล่า ทำไมคนอยากเรียน อย่างที่บอกครับหลักสูตรอย่างเงี้ยนะ มัน คุณต้องยอมรับว่าคนต่างชาติเนี่ย เขาก็อยากได้รับการยอมรับ นะ ว่า เออมีตัวมีตนอะ แล้วก็การเข้าไปเรียนหลักสูตรนี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนาะคนจากหลายหน่วยงานนะ ต่อ connection ได้ด้วยนะแล้วสำคัญมันเบ่งได้ไง เฮ้ย ฉันเนี่ยผ่านการอบรมจากทหารนะเนี่ย ฉันเป็นตำรวจ อาสาแต่ไม่ได้พูดนะฉันเป็นตำรวจเออ นี่นะมีนี่ตำรวจเนี่ยโชว์เลยนะเขาให้ใบประกาศมานะเออ มีรูปถ่ายด้วยนะมีการประดับยศด้วยนะเออมีหมวกด้วยนะอะไรอย่างงี้นะ มันดูดีอ่ะ นะฮะคนก็แย่งกันเรียน แล้ว พวกก็พูดนะสมมติถ้าเกิดมีวิชาชีพ มาเรียนแล้วก็ เวลามีเรื่องมีราวเนี่ยโอ้ยเป็นตำรวจจัดการต้องคิดหนักนะเฮ้ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยใช่ไหมฮะมียศ มี ถ่ายรูปกับคนดัง มีรูปประกาศรับจาก ข้าราชการหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่น่ะ แพงเท่าไหร่เขาก็จ่ายไง ประเด็นคือ ไอ้คนอนุมัติหลักสูตรเนี่ยไม่ดู หรือ หน่วยงานที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์โครงการเนี่ยไม่ดูให้ดีเหรอ ไม่รู้หรือไงว่าหลักสูตรเหล่านี้เนี่ย อาจจะเริ่มด้วยความ ปรารถนาดีหวังดีแต่ว่ามันมีการทำมาหากินอ่ะ แล้วมันเป็นช่องทางที่เปิดให้ ใครเข้ามาฟอกตัว หรือทำให้คนบางคนนี่รวยอย่างนี้ก็ได้นะ มันน่ากลัวมาก มันมีเยอะจริงๆ เพียงแต่เป็นข่าวขึ้นมาสองแห่งสามแห่ง ผมว่าจี้ไปจุดไหนก็มี นะครับ ก็ ผมเคยคุยกับตำรวจ ผู้ใหญ่ บอกทำไมคนจีนชอบมาเมืองไทย แล้วชอบมา ก่ออาชญากรรมหรือมาทำธุรกิจที่มืดเทาเนี่ย เหตุผลก็เพราะว่า อยู่บ้านเขาเนี่ยเอาจริงนะเอาตายอะนะมันว่าโทษฐานเนี่ย ไม่ติดคุกก็ประหารชีวิตอย่างเงี้ยไม่ถึงขั้นตายนะไม่ก็ปางตายอ่ะ แต่ว่าถ้าเข้ามาประเทศเราแล้วก็ มี connection เขาเรียก connection เส้นสาย รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ใช้เงินซื้อ บางแห่งที่บอกครับย้ายตำรวจยังได้เลย ย้าย นายอำเภอยังได้เลยนะ มันง่ายไง ก็เลยอยากจะมาอยู่บ้านเรากันเยอะ มันเอื้ออำนวยความสะดวก ผมไม่ได้แปลว่าทุกคนทำสีเทาสีดำนะ แต่ว่า คนที่จะทำแม้เป็นส่วนน้อยแต่ว่ามันสะดวกไง ก็มาอยู่กัน แล้วก็ ช่องทางในการ เอ่อ ให้เบี้ยบ้ายรายทางหรือว่าให้เป็นกอบเป็นกำเนี่ย มันก็ง่ายไง คนเลยมาอยู่เมืองไทยกันเยอะ จำได้ไหมครับว่าคราวที่แล้วมีเรื่อง เอ่อ เนี่ย คน คดีที่คนต่างชาติ โอ้โหแบบ ให้ ดูแล ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แบบอย่างดีอะไรเงี้ยนะ เราไม่ลงรายละเอียดแล้วกันก็มีเยอะ มันต้องจริงจังและมากกว่านี้ ไม่ใช่ทำไม่รู้ไม่เห็นต้องตรวจสอบมากกว่านี้ มิเช่นนั้น ไอ้นี่ไม่ใช่แค่แบบเสียชื่อเสียงนะ เป็นที่ฟอกตัวนะ แต่มันดีไม่ดีใครจะมาแฝงตัว ทำเรื่อง ไอ้นี่เขาเรียกว่าความมั่นคงของชาติก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกไหม เออ ผมเชื่อมีอีกเยอะ